เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 30 กรกฎาคม วันนี้รอบค่ำครับมาตามติดสถานการณ์ของเบนจามินเซสโกกองหน้าจากอาร์เบไลป์ซิกกันต่อ หลังความเคลื่อนไหวที่โหมมาทางฝั่งทีมผีแดงเราก็เริ่มแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้ว ล่าสุดในช่วงเย็นนี้ครับทางฟลาบิซโอโรมาโนก็ได้อัปเดตดีลนี้ผ่านระหว่างไลฟ์กับทาง Give Me Sport เข้ามาว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปยังสโมสรอาร์เบไลป์ซิกแล้วครับภายใน 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับดีลของเบนจามินเซสโกโดยก็มีการเสนอเพิ่มเติมมาว่า อาจจะมีการนัดพบแบบตัวต่อตัวอีกครั้ง ระหว่างตัวแทนของทั้งสองสโมสรในเร็ววันนี้ เพื่อเจรจาแบบจริงจังกันมากขึ้นอีกด้วยครับ นอกจากนี้ครับฟาบิซโอโรมาโนยังเสริมต่ออีกว่า ทุกอย่างในตอนนี้มันจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเบนจามินเซสโกล้วนๆว่าเขาต้องการเลือกทางเดินไหนอยู่ที่ในฝั่งของสโมสรนิวคาสเซิลคู่แข่งของทีมผีแดงเรานั้น พร้อมจะจ่ายทุกอย่างที่จำเป็นในดีลนี้เลยครับโดยพวกเขารู้เงื่อนไขของดีลนี้อยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องเจรจากับอาร์เบไลป์ซิกให้ยุ่งยากเลยด้วยซ้ำเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยพร้อมจะจ่ายในสิ่งที่ไลป์ซิกต้องการทันที พร้อมจ่ายในสิ่งที่เซสโกต้องการด้วย และก็พร้อมจะจ่ายในสิ่งที่ทีมงานของเซสโกต้องการอีกต่างหาก ซึ่งทางนิวคาสเซิลครับรู้ข้อมูลของดีลนี้ดีทั้งหมด เพราะว่าเริ่มทำงานกับเรื่องนี้มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่านิวคาสเซิลพร้อมสำหรับเซสโกอยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งหมดนี้ครับอย่างที่บอกไปก็ขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะเองว่าอยากจะย้ายไปนิวคาสเซิลหรือไม่ด้วย ส่วนในฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับทางฟลาบิซโอโรมาโนก็ยังคงยืนยันหนักแน่นอีกครั้งเข้ามาว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยยังคงทำงานกับดีลของเบนจามินเซสโกอย่างหนักอยู่เช่นกัน ซึ่งทีมผีแดงเนี่ยอยู่ระหว่างการติดต่อกับคนใกล้ชิดของนักเตะ และก็พร้อมที่จะพูดคุยกับไลป์ซิก ซึ่งมันชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้ถอยจากดีลนี้ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าพร้อมสู้มากแค่ไหน เพราะว่าสโมสรก็มีขีดจำกัดในเรื่องงบประมาณ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าทางทีมผีแดงของเราเนี่ยมีการติดต่อกับไลป์ซิกไปแล้วในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับไลป์ซิกจะให้นักเตะเป็นคนเลือกจุดหมายปลายทางที่เขาอยากจะไปร่วมด้วย และเบนจามินเซสโกจะใช้เวลาในการตัดสินใจเรื่องนี้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่ชั่วโมงจากนี้ด้วย และก็คาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าที่เบนจามินเซสโกจะตัดสินใจว่าเขาจะเลือกทางไหนครับ มาต่อกันที่รายงานของซาชาทาวเรรีนักข่าวคนดังชาวเบลเยียมนะครับกับอัปเดตของเซนลาเมนส์นายด่านจากรอยัลอันเวิร์บซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่นักข่าวตัวพ่อของเบลเยียมออกมารายงานข่าวของลาเมนส์กับแมนยูไนเต็ดเราด้วยโดยจากข้อมูลครับเขาได้เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจผู้รักษาประตูวัย23 ปีรายนี้จริง และก็ได้ตามเฝ้าดูพัฒนาการของนายด่านรายนี้มาได้กว่า 2 ซีซั่นเต็มๆแล้ว ซึ่งผลงานที่ลัมเมนส์แสดงออกมาก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากคนในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและด้วยสถานการณ์ของเอมี่มาร์ติเนสจากวิลล่าซึ่งก็เป็นอีกเป้าหมายของทีมผีแดงเรานะดูท่าว่าจะเกิดขึ้นยากแล้วครับที่เขาจะได้ย้ายออกมา เพราะมันเต็มไปด้วยความซับซ้อนรวมถึงเรื่องค่าตัวที่วิลล่าตั้งเอาไว้สูงมากเกินไป นั่นจึงทำให้โอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินหน้าลุยคว้าตัวเซนลัมเมนในตลาดนักเตะรอบนี้ทันทีเลยนั้น จึงมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างมากครับ แต่คำถามในตอนนี้ก็คืองบประมาณที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำมาใช้เสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตู อาจจะต้องมีการปล่อยนักเตะรายใดออกจากทีมเสียก่อนหรือไม่ เพราะว่างบส่วนใหญ่นะตอนนี้กำลังใช้และก็มุ่งไปที่การเสริมตัวในตำแหน่งกองหน้า ซึ่งก็คาดว่าจะต้องใช้งบประมาณที่มากถึง 70 ล้านยูโรเป็นอย่างน้อย และถึงแม้ว่าเซนลัมเมนจะมีค่าตัวแค่ประมาณ 10-15 ล้านยูโร แต่มันก็เป็นช่องว่างที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบอยู่ดีครับ ในช่วงที่ทุกอย่างต้องอยู่ในกรอบของกฎการเงิน PSR นั่นเอง ไปกันที่รายงานของมิเกลเดลานีนักข่าวจาก The Independent สื่ออังกฤษนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันมีมูลมากขนาดไหนดูจากอัปเดตของเหยี่ยวข่าวรายนี้นะครับที่ออกมาระบุว่าเชลซีได้ประเมินค่าตัวของอเลฮันโดร การ์นาโชไว้แค่ราวๆ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น หากว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวเขาเข้าร่วมทีมครับ ส่วนทางด้านนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าที่เป็นส่วนเกินของพวกเขาน่ะเชลซีที่ตั้งราคาขายไว้ประมาณ 80 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย หากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจะดึงตัวเขาเข้าร่วมทีม ซึ่งในที่นี้ครับเดลานี่เสริมมาว่าด้วยการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศอย่างชัดเจนว่าจะขายอเลฮันโดร การ์นาโชก็ทำให้หลายทีมไม่ได้รีบร้อนกับดีลนี้เลย โดยเฉพาะกับเชลซีที่ตัวนักเตะอยากจะย้ายมาเล่นด้วย นอกจากนี้ครับเดลานี่ยังระบุอีกว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่แอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการสลับดีลกันระหว่างอเลฮันโดร การ์นาโชกับโอลิวัตกินส์ซึ่งมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ว่าจะมีการเพิ่มเงินเข้าไปด้วยหรือไม่นั้น จะเป็นสิ่งที่ต้องคุยกันเพิ่มเติมหากว่ามีการพูดคุยเรื่องนี้กันเกิดขึ้นจริงครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของโจชัวเซิร์กซี่กองหน้าของทีมนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นซีซั่นที่ 2 ของเจ้าตัวแล้วกับทีมโดยทางเซิร์กซี่ครับยอมรับว่าเขาเข้าใจดีที่รูเบนอาโมริมกุนซือต้องการกองหน้าที่สามารถยิงประตูเยอะๆให้กับทีม ซึ่งทั้งเขาและก็ราสมุสฮอยลุนจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตอบสนองกับสิ่งที่โค้ชต้องการ นอกจากนี้ครับเซิร์กซี่ยังยอมรับว่าการที่ทีมกำลังมีข่าวกับกองหน้าคนใหม่ เขาก็ไม่ได้เป็นกังวลแต่ยังสนับสนุนด้วยซ้ำเพราะหากว่ามีใครเข้ามาและก็ช่วยทีมทำสิ่งที่ต้องการได้ นั่นก็ถือว่าถูกต้องแล้วละครับโดยต่อเรื่องนี้โจชัวเซิร์กซี่ได้ให้สัมภาษณ์ว่า บอกตามตรงนะผมไม่ค่อยได้อ่านข่าวเท่าไหร่ แต่ถ้ามีกองหน้าคนใหม่เข้ามา ผมว่ามันก็แค่การแข่งขันที่ดี เพราะงั้นแล้วผมไม่กังวลเลย ทุกอย่างก็เพื่อทีม ไม่มีความเห็นแก่ตัวที่นี่ นั่นไม่ใช่หลักคิดของผมด้วย ถ้ามันช่วยทีมได้ก็ดีเลยล่ะ ผมไม่ใช่คนที่จะมาตัดสินว่าอะไรยุติธรรมหรือว่าไม่ยุติธรรม ผมแค่รู้ว่าผมกับรัสมุสฮอยลุนสามารถทำได้ดีมากกว่านี้ และก็ต้องทำให้ดีกว่านี้ นั่นคือทั้งหมดที่ผมสามารถพูดได้ ผู้จัดการทีมต้องการประตู นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องทำงานให้มันหนักขึ้น สุดท้ายแล้วถ้าคุณเป็นกองหน้า หน้าที่ของคุณก็คือต้องยิงประตู ผมไม่สามารถปฏิเสธความจริงกับข้อนั้นได้ หลังจากนั้นครับโจชัวเซิร์กซี่ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บ และคนที่ทำให้เขานะมีกำลังใจที่จะก้าวผ่าน และก็รับมือมันอย่างถูกวิธี และก็เพื่อกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้ง โดยต่อเรื่องนี้ครับโจชัวเซิร์กซี่ได้ให้สัมภาษณ์เสริมต่อว่า อาการบาดเจ็บของผมไม่ใช่อาการที่รุนแรงอะไร ผมแค่อยากทำให้ตัวเองพร้อมสำหรับการเปิดซีซั่นที่สุด คนที่ทำให้ผมรู้สึกมีกำลังใจมากก็คือลิซันโดร มาร์ติเนส การได้เห็นว่าเขาเตรียมตัวทางจิตใจยังไง และก็วิธีที่เขาทำงานหนักเพื่อกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีอีกครั้ง เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณอย่างมาก นี่คือส่วนหนึ่งของชีวิต และผมรู้สึกซาบซึ้งที่มีเพื่อนร่วมทีมคอยช่วยผมก้าวผ่านอุปสรรคแบบนี้ไปได้อย่างเข้มแข็งที่สุด มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของลุคชอแบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมนะครับที่พักหลังอาจจะโดนแฟนบอลบ่นกันหน่อยในเรื่องของอาการบาดเจ็บและก็ผลงานที่ drop ลงไป ล่าสุดครับเจ้าตัวที่ออกมายอมรับว่าปรีซีซั่นครั้งนี้ทำให้นักเตะทุกคนภายในทีมนะมีความสามัคคีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และทุกคนต่างก็มีสภาพร่างกายจิตใจที่พร้อมอย่างเต็มที่ไม่มีใครตามหลังใครอีกแล้วครับ ซึ่งเขาก็ต้องยกความดีความชอบนี้ให้กับรูเบน อาโมริมกุนซือของทีม ที่เข้มงวดเคี่ยวเข็นเพื่อที่จะได้เห็นทุกคนงัดฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาช่วยทีมในซีซั่นนี้นั่นเองครับโดยต่อเรื่องนี้ลุคชอได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าหัวจิตหัวใจและก็ความต้องการของรูเบน อาโมริมแสดงให้พวกเราเห็นว่าเขาคือคนที่ใช่ เขามีความเข้มงวดกับทีมเป็นอย่างยิ่ง เขาไม่ปล่อยใครสักคน และผมคิดว่ามันไม่มีคนที่ตามไม่ทันอีกต่อไปแล้วล่ะ ผมคิดว่าทุกคนวางทีมเอาไว้เป็นลำดับแรก เขามีความชัดเจนมากในเรื่องนี้เลยล่ะ ผมคิดว่าเขาเลือกนักเตะจากความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของทีม นั่นคือการเลือกของเขา ซึ่งในฐานะนักเตะแล้วพวกเราสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่นะ พวกเรา support ไอเดียของเขาและสิ่งที่เขาต้องการนำมาให้ทีมปฏิบัติอย่างเต็มกำลัง เรารู้สึกเป็นทีมจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปรีซีซั่นครั้งนี้ นับตั้งแต่ผมกลับมาทีมนี้ก็มีความสามัคคีกันมากขึ้น และผมก็คิดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการเพื่อทำให้แน่ใจว่าเราจะมีความเป็นครอบครัวกันมากขึ้น และทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันมากขึ้น ตอนนี้ผมยืนยันได้ว่าทีมของเรากำลังขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดแล้ว และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 30 กรกฎาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ